สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับ คลิปนี้ได้เวลามาสรุปหลังเกม นัดที่ สิบหก ของไทยลีกเมื่อวาน สาม คู่นะครับ มีแต่ทีมใหญ่ลงสนามทั้งนั้นเลยครับ ไปที่เชียงรายก่อนครับ อันดับ สิบสี่ เปิดบ้าน เจอกับการท่าเรืออันดับ สาม โดยก่อนเกมเนี่ย กวางโซมหาภัยก็เปิดตัวกองหน้าเกาหลีใต้คนใหม่นะครับ นั่นคืออีซึงวอน ซึ่งโปรไฟล์ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะเขาคือผลผลิตจากอะคาเดมี่ของซนฮึงมิน ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณฮั่นมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอพ่อของซนฮึงมิน ผมเลยคิดว่าอาจจะมีการเชื่อมต่อกันตั้งแต่ตรงนั้น และจะว่าไปหลักสูตรการสอนเด็กของอะคาเดมี่นี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณพ่อของซนเนี่ยก็พยายามนำหลักสูตรในการปลุกปั้นลูกชายของตัวเองมาใส่ และก็ผ่านเรื่องราวดราม่ามากมายนะครับ มีคดีความเยอะด้วย จากเรื่องของการใช้ความรุนแรงตามสไตล์เกาหลีจนเป็นปัญหาตามมา แต่ก็มีเด็กหลายคนที่ทะลุดราม่าและก็ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จ อย่างตัวของซึงวอนเนี่ยก็ได้โอกาสจากตรงนี้นะครับ ก่อนไปต่อยอดในยุโรป โดยที่ไม่ผ่านเวทีเคลีก เหมือนกับซนฮึงมินเลยครับ โดยไปเริ่มที่คาเฟนเบิร์กในออสเตรีย แล้วก็ต่อด้วยซังเปาลีในเยอรมัน แต่สุดท้ายเขาก้าวไปไม่ถึงจุดสูงสุด และพอหมดสัญญาในช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ย้ายมาเชียงรายอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่มีชื่อในเกมนี้ ซึ่งก็เป็นที่มาของปัญหาก่อนเกมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณฮั่นเองเนี่ยก็พยายามจะพูดคุยเจรจาเพื่อใส่ชื่อดาวเตะเกาหลีใต้ เล่นเอาเดือดร้อนไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น match commissioner เอ่ยผู้ตัดสินเอ่ยกว่าจะ confirm ผู้เล่นได้เนี่ยก็เกือบจะ kick off กันอยู่แล้ว ซึ่งจะว่าไปเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยเหมือนกับใบโอนย้ายหรือว่า ไอ ที ซี เนี่ยฝั่งของเชียงรายก็เพิ่งจะยื่นมาในช่วงเช้าก่อนเกมการแข่งขันเท่านั้น เพราะฉะนั้นตามกฎก็คือเชียงรายเนี่ยส่งชื่อนักเตะลงทะเบียนช้าไป ฝ่ายจัดก็เลยไม่ยอม และถ้าเกิดว่าจะให้เสี่ยงลงทั้งที่ผิดกฎของไทยลีกเนี่ยถ้ามาปรับแพ้กันในภายหลังเนี่ยก็จะเสียความรู้สึกกันเปล่าๆ เลยกลายเป็นว่านอกจากไม่มีกองหน้าตัวใหม่จากเกาหลีรายนี้แล้วนะครับ ก็ยังขาดจอแดนเอ็มมาวีเว่ด้วยโควต้าอาเซียนที่เสริมเข้ามาในตลาดรอบนี้รวมถึงอาทิคุณมีทวมที่ติดโทษแบน แต่ก็ยังมีชื่อของนักเตะใหม่หน้าเก่าที่ย้ายมาช่วยนะครับ นั่นคือสรุปการถิ่นจอมหลังประจวบเนี่ยปล่อยให้ยืมตัวมา กองหลังก็เติมเข้ามาใหม่นั่นคือฮูริโอเซซ่าผู้นี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนแดนหน้ามีสิริโชคกันหนูกับทางคาร์ลอสอิลรี ส่วนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ชื่อของทางแพเนลเอ็มลาป้า และก็ยังเสียประกรณ์เปรมพักจากเกมนัดตกค้างกับลำพูนด้วยต้องพักเดือนกว่าเลย และก็ใช้ต่างชาติจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นลอสนาดูบยาเฟเดเป้อโมริม ส่วนนักเตะไทยนะครับ ประกอบไปด้วยธนาสิทธิ์ศิริพลา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ คอย support เกมรุกอยู่ด้านหลัง แต่ก็ยังไม่ใช่สิงห์เจ้าท่าที่ full team อยู่ดีซึ่งแมตช์นี้ครับก็กลายเป็นเจ้าถิ่นเชียงรายที่เปิดบ้านเฉือนชนะการท่าเรือไปลูกเดียวจากประตูชัยของสิริโชคกันหนูนะครับในช่วงต้นเกม และก็เป็นช่วงที่ไอซ์น่าจะกำลังมั่นใจสุดๆเหมือนกันแล้วครับ หลังจากเคยดีอยู่ช่วงหนึ่งกับราชบุรีและฟอร์มตก จนมาได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับกวางโซมหาภัย ซึ่งเป็นทีมที่ชอบนักเตะสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ นักเตะที่หลายทีมอาจจะไม่ต้องการนักเตะที่หลายคน บอกว่าหมดสภาพแล้วแล้วก็สิบสามเกมแรกของสิทธิโชคเนี่ยตัวเขายิงแล้วก็จ่ายไม่ได้เลยนะครับแม้แต่ลูกเดียวแต่สุดท้ายนี่คือการทำประตูในลีกมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับและลูกนี้คือประตูชัยที่ราคาแพงมากมันคือการจุดไฟในหัวใจของนักบอลเชียงรายทุกคนว่าเส้นทางในการลุ้นหนีตกชั้นได้เปิดกว้างให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งคือถ้าเกิดว่าใครได้ดูจะเห็นเลยนะครับว่านักเตะทุกคนเนี่ยพยายามจะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองแม้ว่าจะยังไม่มีโค้ชในดีกรี pro license อยู่ข้างสนามตามกฎก็ตามแต่สิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือทีมสปิริตนะครับช่วยกันสั่งการตะโกนเข้าไปในสนามผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันช่วยกันผู้ช่วยโค้ชรวมถึงคุณฮั่นก็รวมพลังกันนะครับทำให้เกมรับเนี่ยมันมีระเบียบวินัยคือแทบไม่มีช่วงไหนที่สมาธิหลุดเลยทั้งที่เลกแรกเนี่ยเชียงรายบุกไปเยือนที่แพสเตเดียมเนี่ยโดนถล่มมาขาดลอยถึงห้าประตูต่อหนึ่งแต่ว่าเกมนี้พวกเขาทำการบ้านมาดีมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ intercept บอลคือตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีอยู่สองสถานการณ์ที่ผู้เล่นทุกคนจะทำนั่นคือถ้าได้เปรียบจ่ายขึ้นบนให้เพื่อนเพื่อทำเกม transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกแต่ถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เตะบอลทิ้งเพื่อหยุดความต่อเนื่องของการท่าเรือซึ่งการดักบอลจากการบุกของสิงห์เจ้าท่าเนี่ยเชียงรายตัดได้ถึงสิบเจ็ดครั้งถือว่าสูงมากนะครับเพราะว่าด้วยคุณภาพทีมที่เป็นหัวตารางอย่างการท่าเรือเนี่ยก็ไม่ควรเสียบอลง่ายขนาดนี้แต่ต่างจากฝั่งของตัวเองครับที่ตัดบอลจากเชียงรายได้เพียงแค่สามครั้งเท่านั้นทั้งเกมแม้ควรจะบอกว่าโอกาสในการตัดบอลของท่าเรือจะไปเยอะได้ยังไงในเมื่อส่วนใหญ่ได้ครอบครองบอลแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่เหมือนกันที่โค้ชอ้นยังแก้ไม่ได้นะครับเพราะฟุตบอลของการท่าเรือไม่ค่อยไปข้างหน้าครับเป็นการครองบอลเพื่อดูจังหวะมากจนเกินไปอย่างเกมเนี้ยจ่ายบอลรวมกันห้าร้อยเจ็ดครั้งแต่ฟุตบอลเนี่ยก็เล่นทางกว้างมากกว่าทางลึกซึ่งประสิทธิภาพของทีมที่อยู่ในหัวตารางเนี่ยควรจะเล่นบอลทางลึกเพื่อไปถึงหน้าประตูของคู่ต่อสู้ให้เร็วจนท้ายที่สุดเนี่ยก็เข้าอีรอบเดิมคืออาวุธหลักครับออกข้างแล้วก็โยนออกข้างแล้วก็โยนทั้งหมดสามสิบห้าครั้งแต่เข้าเป้าแค่สิบสามครั้งเท่านั้นเองซึ่งถามว่าเยอะไหมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ปัญหาสำคัญคือยิงไม่ตรงกรอบจากสิบสามครั้งเนี่ยยิงตรงประตูแค่สองจะเอาอะไรไปชนะกับฟุตบอลที่ตามหลังขณะที่เชียงรายจริงๆก็ไม่ได้ดีกว่านะครับยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวจากโอกาสทั้งเกมแปดครั้งแต่ว่ามันเป็นช่วงสำคัญก็คือได้ประตูในช่วงต้นเกมทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถออกตัวแล้วก็สร้างวิธีการเล่นเกมรับเพื่อรักษาสกอร์ตามสไตล์ที่ถนัดได้ซึ่งบทงานที่ขอชื่นชมเนี่ยก็มีทั้งทัตนัยใจหาญและก็ฮาฟมาชาโดที่ทำงานหนักตรงกลางส่วนคาร์ลอสอิลลี่กลายเป็นเด่นเลยนะครับในเกมนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหลายจังหวะเล่นงานจนอิรฟานฟานดี้เนี่ยไปไม่เป็นก่อนจะนำมาซึ่งแอสซิสต์ให้กับสิริโชคทำประตูเดียวของเกมนี้และผมคิดว่ากวางโซ้มหาภัยก็ต้องเล่นสไตล์นี้แหละครับ ส่วนท่าเรือเนี่ยใครดูก็ท้อเหมือนกันนะครับโอเคแหละนี่คือช่วงเวลาที่ฮารุโหดมากโปรแกรมหนักแต่ที่หนักกว่าก็คือนักเตะเจ็บอย่างเกมนี้เห็นได้ชัดนะครับว่ายังขาดตัวหลักอีกหลายคนเลยแล้วก็แสดงให้เห็นว่านักเตะชุดหนึ่งกับชุดสองเนี่ยยังมีความห่างกันทั้งที่ชื่อชั้นเนี่ยไม่ได้ห่างแต่ความต่อเนื่องโอกาสลงสนามทำให้การจับจังหวะของผู้เล่นตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยมีความแตกต่างกันยิ่งขาดบดินทร์ผาลายิ่งชัดเลยนะครับเพราะสิ่งที่ผมบอกว่าฟุตบอลการท่าเรือไม่ค่อยไปข้างหน้า เพราะขาดนักเตะอย่างโดมนี่แหละครับที่จะพาบอลพุ่งไปด้วยความเร็วตีโซนเกมรับของคู่ต่อสู้แล้วเพื่อร่วมทีมเนี่ยก็พุ่งเข้าไปในกรอบเพื่อประจำจุดในการทำประตูตรงนี้คือจุดที่สิงห์เจ้าท่ายังหาผู้เล่นคนไหนที่มาทดแทนไม่ได้จริงๆและก็ยังเป็นคนเดียวที่เล่นร่วมกับเควินดีโรมรามได้เข้าขารู้ใจที่สุดดังนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ยากสำหรับสิงห์เจ้าท่านะครับต้องไปเอาตัวรอดกับเกมในบ้านเป็นหลักแบบถูๆไถๆไปก่อนอย่างเกมกับลำพูนก็เห็นชัดนะครับว่าช่วงท้ายก็เกือบแย่ตอนนี้ก็เหมือนเล่นเพื่อรอเวลาให้ตัวหลักกลับมาสมบูรณ์และวิธีการแท็กติกที่โค้ชอ้นต้องการเนี่ยถึงจะมาจากนั้นไปดูคู่ต่อมาครับระยองอันดับสิบสามเปิดบ้านเจอกับ บี จี ปทุมอันดับสี่นะครับโดยเลกแรกเนี่ยเป็นระยองที่สร้างเซอร์ไพรส์บุกไปชนะ บี จี ได้ก่อนถึงถิ่นเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์เล่นเอา บี จี เนี่ยต้องปรับระบบเลยนะครับจากการยืนหลังสี่มาเป็นหลังสามจนสุดท้ายที่คิดว่าจะดีเนี่ยก็ลุ่มลุ่มดอนดอนมาถึงทุกวันนี้แหละครับโดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าถิ่นเนี่ยจัดตัวแบบไม่กลัว บี จี เลยนะครับพักทางบรูโน่กองหน้าบราซิลตัวใหม่เป็นสำรองไปก่อนแล้วใช้สเตโนจูเนียร์เล่นร่วมกับเรียวมาอิโตะโดยแดนกลางเนี่ยก็มีมดงานทั้งจอลูเซโร่และก็จองแฮมินที่เสริมเข้ามาใหม่เนี่ยคอยไล่บอลส่วนโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ไม่มีคริสติยองโกมิสที่ติดโทษแบนเลยได้ออกสตาร์ทนักเตะใหม่ชาวเกาหลีใต้อย่างฮวางมายองฮยอนยืนเป็นสามประการหลังร่วมกับมาโคบารินีและก็วาเรชชูทองและแผงมิดฟิลด์เนี่ยก็ได้สารัชอยู่เย็นกลับมาหลังหมดสัญญายืมตัวกับเรโนฟายามังกุจิส่วนเกมรุกชนาทิพย์สงกระสินเป็นสำรองและคู่หน้าก็เป็นราเนลซันตาน่ากับพาติกกรุสตาฟสันซึ่งสรุปภาพรวมของเกมคู่นี้นะครับกลายเป็นว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง โดยที่เล่นไปเล่นมาเนี่ยกลายเป็น บี จี เล่นเหมือนทีมเล็กแล้วก็ระยองอ่ะเล่นเหมือนทีมใหญ่แหละครับเพราะแม้ว่าจะครองบอลมากกว่าระยองแต่เกมครึ่งแรกเนี่ยน่าเบื่อมากนะครับเจาะแทบจะไม่ถึงหน้าปากประตูของเจ้าถิ่นเลยซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าหลายๆทีมเวลาเจอ บี จี เนี่ยเขาปล่อยให้ครองบอลเลยเพราะเขารู้ว่า บี จี เนี่ยจะมีปัญหาเวลาเอาบอลจากแดนสองเข้าสู่แดนสามซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายและที่ผ่านมาหลายเกมก็เป็นแบบนั้นนะครับพอต้องเร่งในการเข้าทำก็วิ่งกันผิดช่องจับบอลแรกไม่ดีจ่ายบอลขาดขาดเกินเกินและพอต้องมาเล่นชัวร์มันก็ช้าโซรับของระยองเนี่ยก็ไม่ได้กลัวนั่นคือสิ่งที่เป็นภาพใหญ่ของ บี จี ปทุมณตอนนี้ในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาและกองหลังสามคนที่ส่งลงไปเป็นสิบเอ็ดตัวแรกเนี่ยไม่ได้มีใครบิวอัพได้ดีเลยนะครับบอลยาวก็จ่ายไม่ได้เลือกจังหวะในการเล่นก็ไม่เป็นคือผมเห็นสรานนท์เซฟเนี่ยผมเหนื่อยใจแล้วก็สงสารแทนเพราะบอลแต่ละลูกเนี่ยโดนล่อเป้าแทบทั้งนั้นเลยและอย่างตัวใหม่ที่ทำประตูได้เนี่ยนะครับถ้าจะพูดแบบเป็นธรรมไอ้ลูกโหม่งก็เป็นโบนัสเพื่อเรียกความมั่นใจในการปรับตัวกับฟุตบอลไทยแต่ในเชิงคุณภาพกับความเป็นนักเตะเกาหลีที่โอเคถึงแม้จะไม่ได้ผ่านเวทีลีกอาชีพแล้วมาสตาร์ทที่นี่คุณก็ต้องมีของมากกว่านี้นะครับไม่ใช่บอลเท้าสู่เท้าเนี่ยแทบไม่มีความชัวร์เลยการยืนตำแหน่งการสกรีนคู่ต่อสู้ก็ทำไม่ได้คือกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่เรียกว่าเด็กทั้งอายุแล้วก็เด็กทั้งประสบการณ์คือถ้าเกิดจะเอามาปั้นขายเพื่อให้กลับไปสู่เวทีเคลีกอีกครั้งเนี่ยจากที่ผมเห็นนะบอกเลยว่ายากจริงๆเพราะถ้าเกิดว่าดีเนี่ยตรงนั้นก็คงไม่ปล่อยมา และฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดจะปั้นใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับองค์ประกอบในทีมมันต้อง work กว่านี้อย่างกองหลังด้วยกันเนี่ยหันมองซ้ายมองขวายังไว้ใจกันไม่ได้สักคนกลายเป็นว่าพอเล่นไปเล่นมาฟุตบอลตรงกลาง บี จี เก็บไปได้ก็เป็นการสาดบอลไปมาครับคือเตะจากแดนหลังไปข้างหน้าเพื่อไปลุ้นแล้วเก็บเอาผมบอกเลยว่าสไตล์มันโบราณมากๆครับเป็นบอล direct play ที่อาจจะไร้เป้าหมายด้วยซ้ำกับทีมอย่าง บี จี ปทุมซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าคุณภาพและความเข้มข้นในการฝึกซ้อมมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยระยองมีโอกาสยิงเยอะกว่าคือสามครั้งซึ่งจะว่าไปด้วย character ทีมเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมนะครับแต่ บี จี เนี่ยด้วยชื่อชั้นที่ดีกว่ามีโอกาสยิงไปเพียงแค่ครั้งเดียวผมว่านี้ก็ต้องกลับไปนั่งคิดกันใหม่นะว่าไอ้สิ่งที่มันทำมาอยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่น่าใช่แล้วส่วนครึ่งหลังเนี่ยโอเคกลับมาจากการกระตุ้นก็ดูจะมีฮึดหน่อยโดยเฉพาะการส่งชนาธิปสรงกระสินธ์ลงไปเจ้าตัวก็พยายามจะปลุกผู้เล่นทุกคนให้กลับมามี speed บอลที่เร็วขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมถึงขนาดนั้นนะครับยังดีที่มาได้ฟรีคิกที่จุดนี้ต้องชมสารัชอยู่เย็นครับซึ่งบทบาทในเกมน้อยมากก่อนจังหวะในการได้ประตูเพราะตังเองเนี่ยแทบจะหายจากแผงตรงกลางไปเลยเพราะว่ากองหลังเนี่ยจ่ายบอลสร้างเกมไม่ได้แต่สุดท้ายยังมีทีเด็ดในเรื่องของการวางบอลนะครับเปิดไปในจุด blind side หรือว่าจุดบอดที่กองหลังของระยองคิดว่าไปไม่ถึงครับเพราะเปิดเลยเสาไกลเหมือนจะล้นซะด้วยซ้ำแต่เป็นลูกตั้งใจนะครับเพราะเห็นว่ากองหลังเกาหลีอย่างฮวังเนี่ยยืนอยู่โล่งๆคนเดียวจนได้หม่งแบบเน้นๆกู้หน้ากองหลังสองเมตรของ บี จี ปทุมก่อนหน้านี้ที่แทบไม่ได้เห็นพิสงในการเติมขึ้นไปเล่นลูกกลางอากาศเลยแต่สุดท้ายครับด้วยความเป็น บี จี ครับเมื่อลูกสองไม่มาเกมรุกก็ไม่ได้ดุดันนะครับเน้นครองบอลสร้างจังหวะไปเรื่อยๆสร้างไม่ได้ก็จ่ายคืนหลังตั้งกันใหม่เล่นทางกว้างซ้ายทีขวาทีคือบอกเลยว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเหมือน no idea ครับบางจังหวะเห็นชัดเลยนะครับว่าเอาบอลไปถึงในพื้นที่สุดท้ายแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อต้องรอตัวนั้นตัวนี้ขยับเข้ามาแล้วพอจังหวะ timing มันไม่ได้เนี่ยระยองก็รู้ทันแค่เดินพุ่งเข้าหาบอล บี จี ก็ถอยกลับไปตั้งกันใหม่มันก็อึดอัดอยู่แบบนี้นะครับจนถึงช่วงท้ายเกมที่ระยองเนี่ยก็สบโอกาสแล้วครับพวกเขาก็มาตีเสมอคืนเหมือนกันจากลูกตั้งเตะเอกชัยก็โยนเข้าไปแล้วกองหลังตัวสูงใหญ่ของ บี จี แทบไม่ได้สร้างประโยชน์เลยนะครับในเกมป้องกันลูกนิ่งส่วนใหญ่ก็จะเสียประตูในช่วงสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยตอนยิงเข้าไปของอามานี่อากินาโดเนี่ยก็ลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ใช้เวลาเช็คกันอยู่นานกว่าห้านาทีก่อนจะไปจบด้วยการใช้ระบบใหม่ของ วี เอ อาร์ คือการตีเส้นสามมิติซึ่งเป็นคู่แรกนะครับหลังจากที่มีการแข่งขันมาในเลขสองก็ต้องใช้ความละเอียดพอสมควรนะครับเพราะว่าบางจังหวะถ้าเกิดชัดเจนเนี่ยตีเส้นสองมิติเหมือนเดิมก็พอแล้วแต่อันเนี้ยมันใกล้เคียงกันจริงๆนะครับทั้งอากิโอโดแล้วก็ผู้เล่นฝ่ายรับของ บี จี แล้วที่มันนานเนี่ยมันก็ต้องเช็คสองจุดด้วยคือจังหวะแรกที่เปิดไปให้กับทางบรูโน่กองหน้าของระยองยิงเนี่ยเขาล้ำหรือเปล่าแล้วก็จังหวะสองซึ่งถือว่าใกล้เคียงมากนะครับแต่พอตีเส้นสามมิติทุกอย่างก็เคลียร์และช่วงท้ายเนี่ยกลายเป็นเจ้าบ้านมีลูกฮึดกว่านะครับมีจังหวะเน่งๆถึงสองครั้งเหมือนกันหลังจากที่ตีเสมอ แต่ก็ยิงพลาดโอกาสไปแบบน่าเสียดายกลายเป็น บี จี นะครับก็ช็อตตามเคยแล้วก็เล่นแบบเกรงๆกลัวเสียประตูเพิ่มจนรอเวลาให้หมดไปซึ่งโอกาสในการยิงประตูของระยองเนี่ยเหนือกว่าเฉยเลยนะครับยิงสิบสามครั้งตรงกรอบไปสองครั้งได้มาหนึ่งประตูส่วน บี จี ยิงทั้งเกมสี่ครั้งตรงกรอบไปครั้งเดียวนี่ยังดีนะครับที่ขึ้นนำระยองไปก่อนเพราะถ้าเกิดว่าโดนระยองขึ้นนำผมว่าเกมนี้กลับมาไม่ได้จากรูปแบบและวิธีการฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าเป้าหมายใหญ่ก็คือการลุ้นไปเล่นบอลถ้วยสโมสรเอเชีย ในฤดูกาลหน้าถ้าเกิดเล่นกันแบบนี้เนี่ยผมว่ามันสเปะสปะเละเทะไปหมดแล้วนะครับจนเพจของสโมสรเนี่ยก็ลุกเป็นไฟตามเคยส่วนใหญ่ก็จะบอกนะครับว่านี่เราเป็นทีมใหญ่หรือเป็นทีมธรรมดาภาพที่เคยได้แชมป์ไทยลีกจะเอาแค่สมัยเดียวแบบนั้นจริงๆเหรอทีมอื่นนักเตะต่างชาติแบกทีมแต่ว่าสโมสรนี้นักเตะไทยแบกต่างชาติคนที่ผ่านก็เห็นจะมีคนเดียวคือนงสุดะส่วนราเนียลก็โดนตั้งคำถามหนักเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะบอกว่าบอลไทยเนี่ยพลาดสองครั้งครั้งแล้วครั้งเล่า บี จี ก็พลาดเหมือนกันคือคนแล้วคนเล่าซึ่งจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะครับส่วนระยองการเสมอนัดนี้สัญญาณดีเลยนะครับคือถ้าเกิดท้ายๆเกมเนี่ยคมกว่านี้มีโอกาสถึงชนะเลยและก็ก่อนที่จะเสียประตูเนี่ยสรานนท์อนุอินก็งานหนักตลอดมียิงบอลชนคานด้วยมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยมีการแต่งเติมเสริมเข้ามาแล้วถูกจุดแต่การที่แดนบนดูมีอิสระการเล่นมากยิ่งขึ้นก็ต้องชื่นชมด้วยว่ามีการแก้ตั้งแต่แผงมิดฟิลด์ที่กล้าจะโละนักเตะไทยออกแล้วก็เติมตัวโควต้าอาเซียนเติมตัวเกาหลีเข้ามาแน่นอนในเชิงรายละเอียดการเล่นเนี่ยอาจต้องใช้เวลาในการปรับแต่สิ่งที่เห็นเลยคือร่างกายดีมีความขยันจนทำลายเกมรุกของ บี จี ได้ก็ถ้าเกิดเกมต่อไปกองหน้าที่เสริมเข้ามาคมกว่านี้ระยองอาจจะเป็นทีมเซอร์ไพรส์ในปีนี้แทนที่ของนครปฐมที่เคยหักปากกาเซียนตอนที่เลื่อนชั้นกลับมาใหม่ๆยังไงก็ส่งใจเชียร์นะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่บรรยากาศค่อนข้างดีแฟนบอลก็ให้การตอบรับกับสโมสรหลังจากนี้ก็อยู่ที่ความกลมกล่อมระหว่างทีมงานโค้ชกับนักเตะแล้วล่ะครับจากนั้นครับมาปิดท้ายที่คู่นี้ดีกว่าก็ถือว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะครับแบงคอกรองจ่าฝูงที่ย้ายมาเตะที่ บี จี Stadium ชั่วคราวเพราะว่าสนามมอทเนี่ยติดกีฬามหาวิทยาลัยโดยต้องมาเจอศึกหนักคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครนะครับและฟอร์มก็กำลังดีด้วยช่วงกลางสัปดาห์ก็เพิ่งจะถล่มบอร์เนียว เอฟ ซี ทีมจากอินโดนีเซียในศึกช้อปปี้คัพมาด้วยสกอร์ขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์โดยที่รูปเกมเหนือกว่าทุกกระบวนท่าและเลกแรกเนี่ย บี ยู ก็บุกไปแพ้บุรีรัมย์ที่ช้างอารีนามาด้วยสกอร์สี่ต่อสองโดยความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยก็ได้นักเตะใหม่เสริมครบครันเลยนะครับโค้ชแบนโทตอนศรีปานก็เก็บจักรพันธ์ไพรสุวรรณกับปัตมาอาหารเป็นสำรองส่วนแกนหลักเดิมก็นำโดยมามุดเอดโมเซนอากาเซนีและบราเซลจาราดีเป็นสามประสานแดนหน้า ด้านออสมารอสกุนซือของปราสาทสายฟ้าก็พักกิเม่บิโซลี่แล้วก็ลูคัสคิสปริมเปิดทางให้นักเตะใหม่ทั้งโกรันคาซิชสุพนัทเหมือนตาและมาตินโบอาเคีย ได้ลงเล่นก่อนเพื่อ rotation พักความสด หลังหลายคนเนี่ยเพิ่งจะแข่งในช่วงกลางสัปดาห์มา ก็ปรากฏว่านัดนี้เป็นเกมที่สนุกโคตรมัน ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังได้ง่ายๆนะครับในฟุตบอลไทยลีกยุคปัจจุบัน คือบางทีเนี่ยเกมบิ๊กแมตช์เนี่ยก็ไม่เล่นมันเล่นชวนหลับ คือมันไม่ได้การันตีเหมือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เราจะเห็นเลยว่าการเจอกันของทีมใหญ่เนี่ยโอกาสมันจะมันมากกว่าจะแป๊ก แต่บอลไทยสมัยใหม่เนี่ยมันเล่นเอาปลอดภัยไว้ก่อน ผมนั่งดูเนี่ยก็เลยไม่ได้คาดหวัง แต่พอเล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันว่ะ คือสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาโอเค บี ยู ออกสตาร์ทได้ดีมากๆนะครับในช่วงครึ่งแรกนำก่อนสองลูก ซึ่งเกมก่อนที่แพ้เนี่ยก็นำก่อนถึงสองครั้งสองคราแต่สุดท้ายเนี่ยโดนแซงชนะ และเกมนี้ก็พยายามจะไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่บุรีรัมย์เนี่ยมาแรงจริงๆ แล้วก็สู้ได้ดีนะครับ ได้ประตูไล่มาในช่วงท้ายของครึ่งแรก ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะกับการเดินเข้าห้องแต่งตัวตามหลังสองเม็ดกับตามหลังเพียงแค่เม็ดเดียว ซึ่งพอ บี ยู โดนเนี่ยรู้เลยนะครับว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะแผ่วหรือว่าผ่อนไม่ได้ ส่วนบุรีรัมย์ก็ไม่ได้มองเพียงแค่เสมอครับ เพราะพวกเขาเนี่ยก็ตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นแชมป์ไทยลีกภายในช่วงสิ้นเดือนนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเก็บ บี ยู ได้เนี่ยทุกอย่างก็แทบจะจบเหมือนกัน แต่มันกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างสู้ยิบตา มันก็เลยกลายเป็นแมตช์ที่มีความหมาย ซึ่งตรงนี้ต้องชื่นชม บี ยู มากกว่านะครับ เพราะถ้าพวกเขาถอดใจตอนโดนตีเสมอ สองสอง เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสโดนบุรีรัมย์เนี่ยแซงแน่นอน แต่ด้วยประสบการณ์ของผู้เล่นเนี่ยดึงสมาธิกลับมาได้เร็วมาก และบุรีรัมย์เองก็ต้องการจะโหมเพื่อแซงเป็น สามสอง ก็เลยเปิดช่องว่างให้โดนโจมตีเหมือนกัน คือจะว่าไปเนี่ยบอลในช่วงครึ่งแรกมันไม่ได้เป็นใจให้กับทีมเยือนนะครับ เพราะว่ารูปเกมดูเหมือนว่าจูนกันไม่ติดเลย โดยเฉพาะการยืนตำแหน่งที่มีปัญหา และทำให้การส่งบอลเนี่ยมันมีความผิดพลาด ซึ่ง บี ยู ก็ตีโจทย์แตกนะครับ โดยเฉพาะการเจาะบุรีรัมย์ในพื้นที่หน้าลายเกมรับ และก็เตรียมมาโดยเฉพาะเลยคือลูก cutback นะครับ ซึ่งประตูที่ได้ของ บี ยู ทุกลูกเนี่ยคือลูกที่ไปสุดเส้นแล้วก็หักย้อนกลับมาหมดเลย และมันทำให้คนยิงประตูเนี่ยจะมีเวลา หรือถ้าเกิดว่าจะเลือกเล่นในจังหวะแรกเนี่ยก็สามารถทำได้เลย อย่างประตูที่ขึ้นนำเนี่ยบาเซลชดาดี้ล้มตัวยิงแบบไม่มีตัวประกบ ก็เพราะว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยเทไปเสาแรกแล้วก็เทไปหน้าประตูหมดแล้ว ก่อนที่มามูดเนี่ยมองเห็นแล้วก็ดึงจังหวะในการหักข้อนิดเดียว นี่แหละครับคือความอันตรายของลูก cutback ที่เห็นอยู่แล้วแหละว่าจะทำแต่ท้ายที่สุดเนี่ยผู้เล่นธรรมชาติของเกมรับมันจะเสียจังหวะครับเพราะเวลาบอลถึงสุดเส้นหลังเนี่ยแต่ละคนก็จะเฮโลกันไปเพื่อเตรียมการในการป้องกัน ปิดหลังลายปิดเส้นประตูไว้ไม่ให้โดนยิง แต่หารู้ไหมว่าถ้าเกิดหักกลับย้อนเข้ามาในบริเวณจุดสักสิบสองหลาถึงสิบแปดหลาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้คนทำเกมรุกเนี่ยได้จับบอลหรือว่าเลือกมุมในการยิง ส่วนลูกสองเนี่ยแบงคอกก็เน้นตรงนี้ย้ำคิดย้ำทำนะครับ แล้วรอจังหวะที่ค่อนข้างจะแยบยลก็คือเวลาที่โกรันคาสิตเติมเทียทรเติม พวกเขาจะไม่ค่อยกดดันตรงนั้นครับ แต่จะไปตัดบอลจากผู้เล่นที่ไม่ใช่สองคนนี้ ดังนั้นพอลอยขึ้นไปแล้วเนี่ยลงยังไงก็ไม่ทัน แล้วมันก็ทำให้เกิดสถานการณ์ดวลกันของกองหลังกับกองหน้าของ บี ยู แบบหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งโมเซนอากาเซนีก็ยิงได้ดีจริงๆ และลูกนี้การวิ่งช่องระหว่างคนรับบอลกับส่งบอลเนี่ยเป็นการจ่ายที่ฆ่าแนวรับของบุรีรัมย์ให้หมดสิทธิ์ในการป้องกัน แล้วก็ลูกสามเนี่ยชัดเจนนะครับ ไปสุดเส้นแล้วก็หักย้อนกลับมา ก็เป็นการเข้าทำแบบเดิมที่บุรีรัมย์แก้ปัญหาตรงจุดนี้ไม่ได้ เพราะมันชัดเจนนะครับว่านี่มันคือจุดอ่อนของระบบหลังสาม สาม ห้า สองเนี่ยวิงแบ็กต้องเก่งแล้วก็เสียบอลยากนะครับหรือถ้าเกิดเสียบอลปุ๊บเนี่ยกองกลางหรือมิดฟิลด์เนี่ยต้องถอยไปช่วยตำแหน่งตรงนั้นหรือกองหลังสามตัวเซนเตอร์เนี่ยต้องถ่างออกมาเพื่อช่วยสอดซ้อนซึ่งโซนมันจะแตกครับโจมตีตรงไหนก็ได้แต่ บี ยู เนี่ยมั่นใจในความสามารถของปีกตัวเองว่ามีคุณภาพมากพอที่จะพาบอลไปถึงในจุดที่โค้ชแบนต้องการมันก็เลยกลายเป็นความบันเทิงที่บุรีรัมย์เนี่ยได้เห็นภาพของตัวเองเสียประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งลูกแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นในเวลาที่บุรีรัมย์เนี่ยเจอกับทีมในคุณภาพที่ต่างกันและก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับว่าลูกทีมของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยมีความเข้าใจในเกมสูงมากและเป็นแมตช์ที่ tactical เข้มข้นจริงๆซึ่งจุดอ่อนในเกมนี้ก็มาถูกที่ถูกเวลาคือมาเซโลยาโลผมเข้าใจนะครับว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยเขาก็อยากจะหมุนเปลี่ยน rotation ผู้เล่นเพื่อพักความสดหรือว่าเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ลงบ้างแต่ในเกมชี้เป็นชี้ตายแบบนี้พอคุณส่งมาเซโลยาโลลงไปเนี่ยมันชัดเจนเลยนะครับว่าฉายมากๆอย่างลูกแรกเนี่ยอยู่ดีก็โดนมาบุตเอ็ดกระแทกเขาเสียหลักเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ตัวใหญ่กว่าส่วนลูกสองเนี่ย speed ในการวิ่งก็สู้อัลกาเซนี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ายาโลไม่ใช่กองหลังที่มีความเร็วคือผมบอกเลยนะครับว่าถ้าโควต้าของบุรีรัมย์เนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวรุกใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามาเซโลยาโลเนี่ยโดนแน่นอนเลยกลายเป็นแนวรับดวงแข็งอีกคนหนึ่งของบุรีรัมย์ที่อยู่รอดได้เฉยแต่ก็เป็นแผลให้คู่ต่อสู้ได้โจมตีส่วนข้อดีของปราสาทสายฟ้าก็มีนะครับโดนตามหลังสองลูกถ้าไม่แน่จริงคงกลับมาไม่ได้นั่นคือคุณภาพในการโหมเข้าทำและความหลากหลายในการเจาะจนทำให้ บี ยู เนี่ยก็อุดไม่อยู่อย่างในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าพวกเขาทำได้ดีจนเกือบจะกลับมาได้และมีจังหวะที่โหมจนได้ประตูตามเป้าหมายอย่างลูกสองเนี่ยชัดเลยนะครับคีย์แมนก็คือธีราทรบุญมาทันที่พร้อมจะชี้เป็นชี้ตายเกมในจังหวะที่อึดอัดลูกตั้งเตะของอุ้มคือประโยชน์สูงสุดที่หลายทีมไม่มีเพราะว่าธีราทรเนี่ยทั้งเตะแม่นและก็เตะเข้าจุดอีกคือเขาสามารถทำได้ทุกรูปแบบแต่สิ่งที่โค้ชแบนก็สามารถเอาชนะธีราทรได้เหมือนกันคือเคยใช้งานกันมาเคยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็จะรู้ว่าธีราทรชอบขยับและเปิดพื้นที่ตัวเองไปตรงไหนและทุกครั้งที่ธีราทรขยับตัวมันจะมีทั้งความอันตรายและก็มีข้อเสียในตัวเองถ้าออกบอลดีทุกอย่างก็จบแต่ถ้าเกิดออกบอลไม่ดีโดนตัดบอลตำแหน่งที่อุ้มหลุดออกมาเพื่อเปิดพื้นที่กับตัวเองเนี่ยจะเป็นจุดที่ บี ยู สามารถโจมตีได้ซึ่งจะว่าไปสองประตูที่ทำให้บุรีรัมย์กลับมาเนี่ยธีราทรก็มีส่วนในการเริ่มต้นนะครับจากการที่บอลอยู่กับเท้าเขาเนี่ยเขาเปิดให้กับศศลักษณ์แปรยัดเข้าในให้บอลไปโดนสุประชัยใจเด็ดและก็ลูกสองเนี่ยเปิดเตะมุมให้กับบิโซลี่ได้มงคือมันก็ชัดเจนนะครับว่าแนวทางแบบนี้โอเคแหละมันกลับมาได้จากคุณภาพของผู้เล่นในบางครั้งที่สถานการณ์มันอึดอัดแต่ธีราทรไม่ได้อยู่กับบุรีรัมย์ตลอดไปนะครับแม้ว่าจะดูแลร่างกายของตัวเองดีแล้วก็ฉลาดในการเล่นแต่ในบางสถานการณ์ที่ธีราทรต้องโดนเช่นล่าสุดเนี่ยใน เอ เอฟ ซี Champions League สองนัดซึ่งเป็นเกมชี้ชะตาในการเข้ารอบก็จะไม่มีธีราทรที่ติดโทษแบนอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของทางออสมานะครับว่าจะทำยังไงเวลาขาดทีเด็ดของธีราทร วิธีการเล่นแบบไหนจะเข้ามาทดแทนหลังจบเกมเนี่ยทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็บอกนะครับว่าเซอร์ไพรส์ที่ทีมนำห่างถึงสองลูกในช่วงครึ่งแรกแต่เสียดายนะครับว่าพอนำสองเม็ดแล้วเนี่ยเกมมัน drop ลงแล้วก็เกิดการเปลี่ยนเกมจากบุรีรัมย์จนทำให้เสียประตูในช่วงทดเจ็บก็พยายามจะจำกัดแนวรุกของบุรีรัมย์โดยเฉพาะการโจมตีหน้าลายเกมรับเลยต้องแก้นะครับด้วยการอัดแนวรับให้ทอมเบียร์ลงไปจนมาได้ประตูชัยในนาทีบาทคราวนี้ถามว่าในแง่ความเป็นจริงเนี่ยทั้งคู่มีโอกาสพอๆกันแต่ว่า บี ยู ทำได้เท่านั้นเองส่วนการลุ้นแชมป์ยอมรับว่ายังลำบากเพราะคิดว่าบุรีรัมย์ไม่ได้พลาดง่ายๆกับเกมที่พวกเขาควรชนะส่วน บี ยู จะพยายามสู้ไปจนสุดทางไม่ว่าสุดท้ายจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ตามเออฟังสัมภาษณ์แบบนี้ยังรู้สึกดีว่ายังมีสโมสรที่พร้อมจะเล่นและมีความกระหายมี character ของความเป็นผู้ชนะโอ้แต่ผมฟังสัมภาษณ์ของ บี จี ที่โค้ชง้วนบอกตอนนั้นขอลุ้นที่สองดีกว่าหลังจากแพ้บุรีรัมย์ไปพูดแบบนั้นเนี่ยแฟนบอลก็ห่อเหี่ยวใจแย่เลยขณะที่ออสมารอสนะครับกุนซือของบุรีรัมย์ก็บอกว่าเกมนี้มันคือทีมเสียโฟกัสจนแพ้ไปนะครับตั้งแต่โดนนำไปสองลูกอุตส่าห์ตีเสมอได้แต่ก็โดนแซงและมาโดนยิงนาทีสุดท้ายด้วยแต่ก็ยังเชื่อมั่นในนักเตะส่วนที่บอกว่าล้าเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะทีมก็แสดงให้เห็นตอนโดนนำว่าพวกเขาก็บี้และใช้ร่างกายเยอะมากจนกลับมาตีเสมอได้สุดท้ายคิดว่าทีมจะยังคงเป็นแชมป์ลีกเหมือนเดิมส่วนการเสริมทัพก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะตอนนี้นักเตะในทีมก็โอเคส่วนธนกิจโชติเมืองปักก็เลี่ยงตอบคำถามเพราะเป็นการตัดสินใจของทีมแบบนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันสนุกนะครับในเรื่องของการลุ้นแชมป์บุรีรัมย์ก็เสียสถิติมากมายเลยทั้งการแพ้ครั้งแรกในซีซั่นนี้ของลีกและก็การไม่แพ้เกมเยือนในลีกถูกหยุดไว้ที่สิบหกนัดติดต่อกันและก็น่าแปลกจริงๆนะครับว่าทุกทีมที่มาเล่นที่สนาม บี จี Stadium เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ทรงได้ซ้อมอะไรบ่อยๆเหมือนกับเจ้าบ้านแต่ทำไมเล่นออกมาแล้วดูดีกว่ามันกว่าสนุกกว่าในขณะที่ บี จี ปทุมเจ้าภาพเล่นกับสนามตัวเองยังไงให้เหมือนเป็นทีมเยือนจนแฟนบอลโห่ส่วนตารางคะแนนนะครับก็กลายเป็นบุรีรัมย์ที่หยุดคงที่สามสิบเก้าคะแนนส่วน บี ยู ตามมาห่างๆนะครับเหลือแค่หกแต้มนัดนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์ชนะเนี่ยจากเก้าจะกลายเป็นสิบสองแต้มแต่พอ บี ยู ชนะได้เนี่ยจากเก้าก็เหลือเพียงแค่หกคะแนนส่วนท่าเรือที่แพ้ก็หยุดที่ยี่สิบเก้าคะแนนแล้วก็ บี จี เนี่ยยังไม่สามารถอาศัยช่วงเวลาที่เขาสะดุดกันเนี่ยตามจี้ได้ท้ายตารางนะครับระยองพอเสมอก็รอดครับยังไม่อยู่ในโซนแดงหลังจากที่โดนเชียงรายที่ชนะได้เนี่ยทำแต้มมาเท่ากันแล้วแต่ประตูได้เสียดีกว่าอยู่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับหลังจากนี้ไทยลีกจะเตะต่อเนื่องเลยเกมที่สิบเจ็ดเดี๋ยวจะเริ่มวันอังคารนี้แหละครับและก็เตะต่อเนื่องเลยจนถึงวันพฤหัสนี้แล้วสุดสัปดาห์นี้ก็มาลุยกันต่ออีกปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของเจริญศักดิ์วงกรนะครับที่คนไทยเองก็อยากเห็นเขาลงสนามในเวทีเจลีกหนึ่งของญี่ปุ่นเพราะเป็นหนึ่งเดียวในฤดูกาลนี้หลังจากที่เอกนิษฐ์ปัญญาและก็สุภโชคสารชาติเนี่ยต้องไปเล่นในเจลีกสองฉะนั้นในมุมของเซเรโซโอซาก้าเราต้องตามติดความเคลื่อนไหวนะครับว่าเขามีโอกาสจะให้เท่ลงเล่นมากแค่ไหนซึ่งล่าสุดเนี่ยหลังเดินทางมาถึงไทยเก็บตัวฝึกซ้อมเมื่อสองวันก่อนตัวของเจริญศักดิ์ก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับหลังจากได้ตัวของน้องปิงปอง ณัฐพล พงษ์ชัยสิริกุลเข้ามาเป็นล่ามให้ โดยตัวปิงปองเนี่ยก็เคยทำงานกับนักเตะไทยมาแล้วหลายคนในตอนที่ธีรศิลป์แดงดาย้ายไปค้าแข่งกับชิมิสึเอสพราวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล และก็ก่อนหน้านี้ทำงานกับอุทัยธานีรวมถึง พี ที ประจวบมาแล้วด้วย โดยในการซ้อมเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเจริญศักดิ์เนี่ยต้องพยายามเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ภายในทีมกับเพื่อนๆ และก็แท็กติกของอาร์เธอร์ปาปาส ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไปได้ดีเลยนะครับ เพราะจากคลิปแล้วก็ภาพตอนที่สตาฟแล้วก็นักเตะเดินทางมาถึงโรงแรม เจริญศักดิ์ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนก็แทบไม่คาดคิดนะครับ เป็นเทคนิคที่เอาชนะใจได้เลย คือยืนต้อนรับและก็แนะนำตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชทุกคน แถมมีโอกาสได้ยืนคุยกับอาร์เธอร์ปาปาสด้วย ก็ถือว่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัวและบอกว่าตัวเขาเนี่ยพร้อมเต็มที่ในการปรับตัวให้เร็วที่สุดก่อนที่เซโซจะบินไปญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกับเขาเลยหลังซ้อมที่ไทยเสร็จจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ ซึ่งไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็จะมีการซ้อมที่เข้มข้นมากขึ้น และมีการอุ่นเครื่องด้วย หลังจากที่ร่างกายเริ่มจะลงตัว เพราะปรับสภาพที่ไทยได้แล้ว ก่อนจะเริ่มเปิดลีกในช่วงกลางเดือนหน้าเลย ทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกดติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ